Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин.
ฮาเลมไม่จี you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลมกู so hard อ่ะร้อนแรงฟังนักเลงคีย์บอร์ดดราม่ากู don't care ตัวไหนอยากมีปัญหาเดี๋ยวโมชิเขาพร้อมแทงกับปากมึงอะอย่าดีเดี๋ยวเอาส้นตีนไปช้อนแกง so so rich อ่ะโอนไว้พวกที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบอยกูก็โคตร rich หล่อสวยแล้วโอนไว้ ระวังแล้วกันจะติดใจ
และนี่คือฮาเลมอะ What you gonna do โดยพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยเฮ้ยคิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้ไฮฮาเลมไม่จี you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นอะไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้เป็นขึ้นมากี่รอบกูก็จะสีมึงลงไป
กู silver fake แก๊งมีแต่ killer เบสแก๊งฮาเลมใน FiveM กูแบบว่า winner กูเคลียร์แก๊งขยะเน่าใน Tinder ว่าไงขยะเบรกกูจัดเรียกว่ามึงในฮีเลอร์จากกะโหลกแบบกรึบเปล่า Tell me nothing feel และฟีดข่าวสะกิดกูทำไมน้ำหน้าแบบมึงคงได้แค่ปากกูอยากจะเข้าไปซัดและปิดชีวิตมึงฉีกกระดาษไม่ต้องจัดงานศพกูเผามึงวันโศกนาฏกรรมขนาดดินกับไฟขี้เท่าของมึงยังโคตรจะดำก็เปรียบมึงเหมือนกับพวกสนิทฟอร์มเฟียแบบฟาดไฟกูซัดมึงคอตกก็หลังหักไป first sight กูมีขนาดนี้เราไปถามเมียมึงชอบไหมกูมากันถึงจุดนี้ฮาเลมมีแต่คนกั้งใครกูพร้อมจัดบรรดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะเจิดจ้ามึงเจอกับฮาเลมแนะนำมึงก็อย่าซ่า
และนี่คือฮาเลมอะ What you gonna do โดยพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยเฮ้ยคิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้ไฮฮาเลมไม่จี you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นอะไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้เป็นขึ้นมากี่รอบกูก็จะสีมึงลงไป
เอามาไอสัตว์จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโทรไอเสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูสัตว์ชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้า เคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากจี้เมามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากล้าคือมึงเสี่ยวกันมาก
แบบแรปมึง sad อย่า act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นเด็ก sad อีกอ้อตอนที่พวกกูแรปกับแรป หาตอนแซดตอนแอดกูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่ยังคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยเขาวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนโดนลุยอีดอกมินไนกูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลงกูของกูพิชิตกับเอาไว้ดีจำว่าอีหอกนั่นคือ
เดี๋ยวมิดไนท์ไปเปิดเลยว่ะ
ความคิดที่กูจะบอกอะ
Like nigga Harlem what you gonna do เบื่อพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not doing เลิกให้คิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุ้มแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและออนไว้ฮะก็ความน่ารักกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปใส่